เออเป็น้น,นแขงอเปบัดรถดไงรถดไงขีตง่ตมติดแข็งบ่เป็นยังอย่าเฮือหลายจ้ามาล่างส่วนส่วนอีกเบนขันไงบบค่อยเฮือจ่ามล่างเลยจะาอปีนึงก็ไปน้าปุ๊บเิ่นก็จะมาล่างปั๊บเลยน่อยจ้าใส่มาว่า ไปน้าก็จะเป,ปิดบึมบ่มบ่มบ่มไปโอ้เฮ็ดอย่างก็เฮ็ดป่คือบานคือเมียงเขาน้อตันนมเลยแต่เฮ็ดคือบานคือเมียงเขากับบ่ดังเลยบ่ตันนมพอไปน้าปุ๊บเคนก็จะมาลางปั๊บเลยน้อยจางใส่มาว่าไปน้าก็จะเปิดบึมบ่มบ่มบ่มไปโอ้เฮ็ดยังก็เฮ็ดป่คือบานคือเมียงเขาน้อตันนมเลยแต่เฮ็ดคือบานคือเมียงเขากับบ่ดังเลยบ่ตันนมไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ ชอบมากค่ะจะ,จะเยวเยออกจากอาขึ้นใหม่กระแค่นี่น้อจ้าติดตามาย่ออกมากมวนคลิปหนาจ้าคลิปนี้ายออกกัตตานมกะบายบายน้ว่าไปน้าก็จะเปิดบืมบ้มบืมบืมบืมไปโอ้ยเห็ดยังกับเห็ดพวกขี้บานคือเมียงเขาน้อตนันนมเย้ยแต่เห็ดคือบานคือเมี่ยงเขากับบัดังกันบตน่ตันนมพอไปน้าปุ๊บ่นก็นจะมาลางปั๊บเลยน้อจ่า ใส่น้ากระทำการล่างรอบอกว่าบอกว่าสิโต๊กะน้นเลื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่าเบิงตะม,มอหลายจากมาล่างส่วนส่วนอีกเบนขันไงบ่ค่อยเฮือจากบ่ล่างเลยจ้ะปีนะหนึ่งติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำไปสร้างใส่หลักแจงเสียงกันนุ่ม ไสรงเกียงเสียงไวแล้วมัติเคียงเสียงใส่น้ำมันเออเป็นว่ันือเปนบัดรดไงรดไงขี่ตมติดแข็งบ่าเป็นยังอย่าเออเป็นงตแข็งรืองี่ลบัดไงลดไงขี่ตมติดแข็งบ่าเป็นยังอยะาทำคอนเทนให้เพื่อนน่อยจ่าสร้างเคงเสียงไปแล้วติดยาแอเช็ดหน้า ไปน้าก็จะเปิดบึมบ่มบ่มบมไปโอ้เห็ดยังก็เห็ดปะคื้บานคือเมี่ยงเขาน้อต่นนมเลยแต่เห็ดคือบานคือเมี่ยงเขากับบ่ดังเงินบาแต่นมเออเป็ี่ยนบัดรดไงรดไงขี่ตมติดแข็งบ่เป็นยังยาเออเป็ี่ยนบัดรดไงรดไงขี่ตุมติดแข็งบ่เป็นยังยา คิดตะนมคิดตะนมไม่ค่อยจะเหือรถเบ็ดไม่ค่อยจะเหือค่ะรถคันนี้ชอบมากค่ะเดี๋ยเดี๋ยวอาจะอ่ามคอนเทนต์ให้เบื่อนหน่อยจ้าะแ้าง้ซื้อแกะล่างอยู่สามเทียอันนี้เวามานี่ ใหม่เรียบ้อยจ้ะไปนะตาตเ,เซากับมากะมาลางซ่อ,อ,อ,องพระเอกบ่ค่อยจะืฮเลยได้เบินมะไมบ่ค่อยจะเฮเลยมาจากนามาจากกันเลยเป็นเฮหลายเป็นเฮหลายจ้ะือหลายขาดสนม กึนหม่กระแค่นีเนาะจ้าติดตามยายออกมากมวนคลิปหนาจ่าคลิปนี้ยายออกกับตานมกะบบายบายก็ไปนะปุ๊บเพอนก็นจะมาลางปั๊บเลยเนาะจ้าใส่มไม้ของเรามากจ้าคือกับไม่ค่อยใจเหือกับไม่ค่อยใจเหือตานมไม่ค่อยใจเหือจ้ายายออกกับมายืนแลยว่า ไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ชอบมากค่ะจะเดี๋ยวจะออาจะอ้ามคอนเพลนให้เบื่อนน้อยจ่จยจาจะติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำไปสร้างใายลักเครื่องเสียงกันนุ่มจะไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วไนติดเครื่องเสียงใส่น้ำมันไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ ชอบมากค่ะจะเดี๋ยวจะอาจจะอาใหม่เรียบร้อยจะไปนาจะเศร้ากับมากอ่ะมะลางาเพราะแต่ไซบะเบิงสามหล่อไวสามหล่อสิโตคลกโลกตถนนว่าจะเบนเบ,บนขั้นนี้พอไปนาปุ๊บคนก็จะมะลางปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่น้ากับทาการล่างรอบอกว่าบอกว่าสิโตะจะโนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่าเบิรง,งนตะมอดปีใ้เบิรงนน้อยใจแล้วอยู่นี่จ้ะส่วนรถคันนี้กับบกบ่อทอไดร์ละ่ะจ้ะปีหนึ่งล่างอาจจะสองหรือสามปีส่วนรถคันนี้รู้สึกจะล่างอยู่งสามปีออันนี้เวทจะมาหนิใต่น้ากับทาการล่างรอบอกว่า บอกว่าสิตโต๊ะตนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่าเบิองตม <laughs> ะมอลิปตะนมลีปตะนมไม่ค่อยจะเหือรถเบรกใหม่ของเราหมากจ้ะคือกับไม่ค่อยจะเหือกับไม่ค่อยจะเหือตะนมไม่ค่อยจะเหื่ะ <laughs> จ้ะจะอ,ออกกับมายืนแบบว่าแต่เป็นคันนี้แบบ เ็นมาไกล่นเป็นที่ยังที่แปลกใหม่ <laughs> เป็นที่ยังที่เราแบบว่าแปลกใหม่กะแค่นี้นาะจ้าติดตามยายออกมักมวนคลิปหนาจ้าคลิปนี้ยายออกกับตาโนมกะบา,บายบายติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำ <laughs> ไปสร้างใส่หลังเครื่องเสียงกันนุ่ม <laughs> จ้าไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วันติดเครื่องเสียงใส่น้ำมาติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำ ไปสร้างลายเหลี่ยงเสียงกันนุ๊กจ้าไปสร้างเพียงเสียงไปแล้วมันติดเพียงเสียงใส่น้ำมันเออเป็นต้นล่างก็ได้ต้มนตัมันแข็งหรือเปล่ารือบัดโหลดไงโหลดไงขีดตมติดแข็งบ่เป็นยังอย่างเออหลายจ้ามาล่างส่วนส่วนอีกเป็นขันไงบ่ค่อยเฮอจากมาล่างเลยจ้าอ่าปีหนึ่ง ก็ไปนาปุ๊บอนก็จะมาล้างปั๊บเลยน่อยจ้ะใส่มฆไม้ของเราหมากจ้ะคือกับไม่ค่อยใจเหื่อกับไม่ค่อยใจเหื่อแต่นุ่มไม่ค่อยใจเหื่อจ้ะจะออกกับไม่ยืนแบบว่าผู้ซื้อจะล่างยุ่สามทีออันนี้ใบตะมานี่จากไม้ของเราหมากจ้ะคือกับไม่ค่อยใจเหื่อกับไม่ค่อยใจเหื่อแต่นุ่มไม่ค่อยใจเหื่อจ้ะจะออกกับไม่ยืนแบบว่า ขึ้นใหม่กะแค่นี่น้อจ้าติดตามยายออกมากมวนคลิปหน้าจ่าลิปนี้ยายออกกัตตาโนมกันบายบายทำคอนเทนต์ให้เบื่อหน่อยจ่า <trajectory> จ้างเตือนเสียงไว้แล้วเจ็ดงวดก้อนหนานั่นจ้าเพราะเลิกตามเลี้ยวเบ้อเลิกตามเลี้ยวออกจ้าขึ้นใหม่กะแค่นี่น้อจ้า ติดตามยายออกมักมวนคลิปหนาจ้าคลิปนี้ยายออกกับตาโนมกันบายบายครูสิคจะล่างอยู่งสามเทียอันนี้เวตจะมานี่ก็ไปนะปุ๊บเพิ่นก็จะมาล่างปั๊บเลยหน่อยจาใส่ครูสิคจะล่างอยู่งสามเทียอันนี้เวตจะมานี่แต่เป็นขันนี้แบบเพิ่นมาไกลเพิ่นเป็นอีหยังที่แปลกไหม เป็นนิยังตีแล้วแบบว่าแปลกซื้อแกล่างยู่สามเทียอันนี้เวตม้านี่จากน้ากับทำการล่างรอบอกว่าบอกว่าสิตโต๊กตะนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่าเบิ่อตมะมอแต่เป็นคั้นนี้แบบเป็นมากกลายเพ่นเป็นีหยังที่แปลกไหมเป็นนิยังตีงเลาวแบบว่าแปลกซื้อก,กล่างยู่สามเทีย อันนี้เวามานี่เชนนหม่กระแค่นี่นาะจ้าติดตามยายออกมากมวนคลิปหนาจ้าคลิปนี้ยายออกกัตตาโนมกันบายบายมวดก้อนหนานั่นจ้าเพราะเลิกตามเลี้ยวบ่อเลิกตามเลี้ยวออกเช่นหม่กระแค่นี่นาะจ้าติดตามยายออกมากมวนคลิปหนาจ้าคลิปนี้ยายออกกัตตาโนมกัน บายบายอัปเดตให้เพื่อนน่าใจเยอะอยู่นี่จ้าส่วนรถคันนี้กะบกบกบอทอดายล่ะค่ะปีหนึ่งล่างอาจจะสองหรือสามปีอส่วนรถคันนี้อัปเดตให้เพื่อนน่าใจเยอะอยู่นี่จ้าส่วนรถคันนี้กะบกบกบอทอดายล่ะค่ะปีหนึ่งล่างอาจจะสองหรือสามปีอส่วนรถคันนี้เออเป็นล่างก็ได้ตรงนี้จะมันแข็งอ่ะตเรื่องเบื่อจีบก่อน bật lột nhai lột nhai chỉ tôm